หัวเจ็บตอนใดเจ็บเบิดคืนเบิดมื้อนี่
เจ็บ หมดคืนมื้อ
อ่าเดี๋ยวนี้เด้ซะ
มื้อนี้ก็เจ็บ เจ็บขึ้นหนวก เจ็บแข้ว
อ๋อ เจ็บแขวโอ้ยเจ็บแขวแล้วมันจังเจ็บหัวนะอืมแขวแมงบ่
โดย โดย
ไปถอนออกกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยกับสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าคือเดิม มาหม่องนี่กับไผๆก็คือสิจำได้พี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมทางสาวจอยเพิ่นบ่ได้มาหลายมื้อแล้วก็มากับบ่าวสีพี่น้องเอ้ยสองคู่สองคนนี่แหละพี่น้องไปทางใดก็ได้
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาเยี่ยมสาวจอยเพิ่นก่อนเป็นจังได๋เฮือนซ่านเพิ่นเฮ็ดฮอดคันใดเลยเข้าฟ้าแล้วเลยบ่บ่าวสี
โดย
บ่ได้มาแต่ดนแล้วได้ข่อยนะบ่แม่นเป็นอาทิตย์แล้วบ่บ่ได้มาหาสาวจอย
ตะกี้พู้นเนาะยันฮอดอยู่
โดยมาฮอดแล้วก็บ่เป็นการเสียเวลาบ่สีเดี๋ยวข่อยสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปรีวิวเบิ่งทางเฮือนสาวจอยว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดขั้นใดเนาะ
โดย โดย
ไปบ่สีเอ้ยเข้าไปซะก่อนพี่น้องเอ้ยมาทางนี้สะออนแต่มันแล้วพี่น้องเอ้ยบัดเพิ่นกลสิมากลรับจ้างเพิ่นก่อนอืมพี่น้องเฮือนสาวจอยเพิ่นโอ้ฝาเพิ่นยังบ่แล้วเนาะอันนี้อืมอืมอืมเพิ่นสาวจอยเพิ่นพี่น้องเอ้ยอืมอันนี้ก็คือทางไปไร่อ้อยเพิ่นนี่ก็คือเฮือนสาวจอยเพิ่นเบิ่งเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะเบิ่งรอบๆ <coughs> โอ้ยขออนุญาตพี่น้องเอ้ยอืมคันใดเพิ่นก็เฮ็ดแล้วแล้วพี่น้องเดี๋ยวเลาะเบิ่งทางเฮือนเพิ่นซะก่อนทางเฮือนสาวจอยพี่น้องงามเด้พี่น้องเอ้ยทรงของเพิ่นอืมเดี๋ยวรีวิวเบิ่งทางเฮือนซะก่อนคักโอ้เพิ่นตั้งวงกบแล้วแต่สงสัยไม่บ่ทันมาเด้นี่ยังบ่ได้เข้านี่โอ้ยทางหัวเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเลาะรอบๆก่อนจังสิเข้าหาเจ้าของเพิ่นขออนุญาตซะก่อนขออนุญาตเจ้าเพิ่นซะก่อนพี่น้องเฮือนสาวจอยเพิ่นเสียงก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยยังแหบมหาเสน่ห์คือเก่าเสียงก็ได้บ่แม่นสิเป็นแบบนี้ไปเลยบ่เสียงคอนี่ก็ได้ไข้ก็บ่ได้ไข้พี่น้องไอก็บ่ได้ไอเป็นหวัดก็บ่ได้เป็นคอก็บ่ได้เจ็บบัดเสียงแหบเข้าบ่ฮู้ว่าเป็นหยังพี่น้องสาเหตุก็ได้โอ้ทางเฮือนไอเอเพิ่นด้านนี้เข้าแล้วแล้วเนาะอ่ะสบายดีเด้ออ้าย
สบายดี
มื้อนี้บ่ได้เข้าเลยบ่มื้อนี้
มันไม้ยังบ่มาบ่จันยังบ่มา
โอ้ยังรอไม้บ่
โดย
อืมมันยังนึ่งข้าวบ่
นึ่งข้าวแทนเมียเมียบ่สบาย
อ้าวบ่ได้นึ่งบ่เช้านี่คือนึ่งกลางเว็น
เอานึ่งอุ่นก็เย็นเช้านี่
โอ้ก็เลยนึ่งกินง่ายได้หยังกินมื้อนี้
ยังบ่มีหยังเลย
อืมบ่ได้ไปหาเห็ดบ่คือเห็ดละโงกออกหลายแท้ทาง
หา
เซโนเขาคือมาขายหลายแท้
หามาก็บ่ได้แกล้งเมียบ่สบาย
อ๋อ <laughs> เอาเจ้าแกงเองบ่เป็นบ่
แกงกินบ่เป็นได้เฮ็ด
บ่ฮะแกงเห็ดสิว่าบ่เป็นล้างล้างใส่หม้อต้มต้มเย็นน้ำออกแล้วก็ตำบักพริกกระเบือมันยังใส่แล้วโอ้มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดติรอไม้บ่
ย้านเบื่อ โดย
ยังมื้อใดเพิ่นสิเอามา
จักบ่จันเพิ่นยังบ่ได้ส่ง
โอ้บ่จันทันได้ลงมาบ่
ของมาให้ โดย
โอ้ถ้ามีไม้คือสิแล้วแล้วยังด้านเดียว กับทวนมันนี่แหละเนาะ
แม่นละ แม่นละ
โอ้สาวจ้อยบ่สบายบ่อยู่ไสล่ะเบิ่งไปหาเพิ่นกัน
เพิ่นอยู่ตารางเรือน
อื มโดยอ้าวโดยสบายดีอ้าวบักหล่ามาพี่ลูกเร็วๆอืมอ่ะเบิ่งขออนุญาตเด้อสาวจ้อย
โดย
อ่ะอืมเป็นจังได
เจ็บหัว
เจ็บหัว
โดย
อ้าวเจ็บหัวเจ็บตอนใดเจ็บเบิดคืนเบิดมื้อนี่
เจ็บ หมดคืนมื้อ
อ่าเดี๋ยวนี้เด้ซะ
มื้อนี้ก็เจ็บ เจ็บขึ้นหนวก
โอ้
เจ็บแข้ว
เจ็บแข้วโอ้ยเจ็บแข้วแล้วมันจังเจ็บหัวนะอืมแข้วแมงบ่
โดย โดย
ไปถอนออก
<laughs>
<laughs> เคยอยู่บ่เคยถอนแข้วแมงอยู่บ่
บ่เคย
บ่เคย
โดย
อืมเจ็บจักมื้อใดเจ็บแข้ว
เจ็บเที่ยมื้อละ
เจ็บสี่ห้ามื้อ
โดย
มันเป็นแมงเป็นรูเข้าบ่หรือว่า
เป็นตั้งแต่ลูก อั่น เหง้ามานะ มันแหลม
อืมโอ้
มันมาสักใส่ซี้นเทิงเลย
โอ้แบบแบบแข้วมันป่งแหลมแบบนี้บ่
โดย
อ่ะสบายดีป้าลุงลูก
สบายดี
เอ๊ะสบายดีล่ะ
บ่เจาะ
สบายดีลูกปะตุโอ้ลูกเจ้านี่ยายเอ้ย
โดย
<laughs> โดยพี่น้องเอ้ยเนาะน้องปะตุก็สิดื้อจักหน่อยสบายดีป้าลุงก็บ่ได้บ่ได้กินขนมเด้อเจ้าแบบนี้ข่อยบ่ให้กินแล้วข่อยบ่ซื้อขนมมาต้อนเจ้าอีกเจ้าบ่สบายดีป้าลุงก็หยอกเด็กน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเออมันเป็นแข้วเป็นป่งออกมาแล้วมันแทงแก้มแบบนี้บ่
โดย
โอ้มันบ่แม่นแข้วแมงซะน่ะ
แข้วแมง
เอามันคือสิแทงแก้ม
มัน แบบ อั่น ยังแต่สองภาคอะนะมันกูนลงใน้แล้วมัน
โอ มันโกนทางในน่ะมันยังสองฟากแล้วมันซักแก้มเจ้าบัดนี้
โดย โดย
โอ้ๆๆๆ
อันนี้เราว่ามันยอมอมน้ำเกลือ
อื ม
แต่ว่านี่ <laughs> โดย
แข้วสุดพู้นบ่ ก็เลยเจ็บหัวแย่ใส่กันเลยบัดนี้
โดย
ยังเจ็บแข้วยังเจ็บหัวแย่ใส่กัน
โดย
<laughs> น้ำตาย้อยยาวๆเลยเจ็บแข้ว
อาบน้ำแบบว่าในก็สั่นนะหนาว
<laughs> อืม
ถือขี้ไข้พร้อมแล้ว
โอ้มันแบบว่าเราเจ็บแล้วมันถือใส่กันเบิดเลยได้
โดย
คิงไข้คิงหนาวก็ได้เพราะว่าคันเราได้เจ็บแล้วมันก็สิเจ็บใส่กันเบิดหาโต๊ะนั่งก่อน
โดย
<laughs> โอ้นะ ฝนก็สิมืดมาอีกเด้อพี่น้องเอ้ย ฝนก็สิตกอีกแล้ว
ตอนบ่ายฝนมันตก
เห็นบ่ให้ข่อยเมื่อก่อนใครอยู่เนาะ
โดย
<laughs> บ่ได้มีไผมาเล่นนำบ่มื้อนี้
บ่
อ๋อเพราะว่าฝนตกเนาะอีกอย่างมันก็อยู่ไกลเขาก็เลยมันมายาก
โดย
เส้นทางมันไกลเขาก็ไปแถวใกล้ๆ อยู่พี่มันไกลเด้เพื่อสิมาฮอดเป็นโซเป็นชั่วโมงกว่าๆบ่เพื่อสิฮอด
โดย
รวมทั้งออกจากบ้านข่อยมาฮอดพี่สองชั่วโมงเด้สาวจ้อย
โดย
เพราะว่าข่อยมันขี่รถธรรมดาถ้าคนไวก็สิประมาณชั่วโมง ชั่วโมงกว่าแต่ข่อยขี่น่ะสองชั่วโมงข่อยนะข่อยตอดตอดมา
ไป ไปแก้งเฮดนี่ก็คือเดียวนะผัวไปคือไปช้าแหละ
อือเนาะเราบ่ได้
เนาะย้านรถยาวมันหลาย
โดยแม่น
รถยาวมันบ่ได้รู้เดะรถจักรเนาะ
แม่นแหละย้าน
มันตำไปเลย
เราค่อยไปค่อยมาแหล้วดีที่สุด เพื่อความปลอดภัยข่อยบ่ไปไวเดะข่อยค่อยไปค่อยมา
คันคือคนลาวคันละบ่คนเวียดมันบ่ได้รู้มันติมันสิตำเจ้าไป มันแหกเจ้าไปเลย
เห็นรถใหญ่มาแล้วข่อยจอดโลดเดะ
โดย
ไปเดียวเห็นในแว่นน่ะข่อยจอดโลด มีแต่เรือนก็มีแต่ท่าไม้เนาะเพื่อว่าจันทร์เพิ่นมาพู้นแหละ
โดย
โอ้เพิ่นมาแล้วก็คราวเดียวก็แล้วแหล้วบ่ยากดอก
ลูกเพิ่นบ่สำบาย เห็นเบิ่งในโทรศัพท์พ่อเออยู่
แล้วลูกเลาบ่สบายบ่
โดย เราไปเหนือเราก็บ่ได้นอนเลยบ่จัน
อืม
เราลงมาก่อนหมู่
อืมลูกเลาบ่สบายช่วงนี้มีแต่คนบ่สบาย เพราะมันฝนตกเด้เผื่อว่ามันสิฮอดหน้าเก่ามัน
เปลี่ยนอากาศ
แม่นอากาศเปลี่ยนแปลง โอ้ยหมาครบเด้อไปหยอกหมาเด้ลูกเจ้าห่า อืมเว้าบ่ได้เด้เนาะ
อยู่น้ำมันเหมือนมือ
อ้าย มันบ่ทันกินข้าวหลายมันครบตัวแล้ว
อืม
ทูแขว ทูแขวนี่ ทูนี่นี่นี่
ปลูกหมักมี่ปลูกอันนั้นออกเบิดอะบ่
โดย ออกมาแล้ว
ปลูกก้าบ่เบี้ยพริกออกแล้วบ่
พ่อเอชาวกากา มันบ่มีเม็ดมัน
อืมเบี้ยพริกบ่ขึ้นมัน มันอันฝนตกแล้วมันยุ่มแล้วมันเลยบ่เกิด มีแต่ปลูกหมากบวบแล้วไว้แคมหัวนี่ <laughs> เพิ่นกล้าเบี้ยพริกบักพายก็ยังบ่ทันออกดินมันยุ่มมื้อน่ะ
โดย
เพราะว่าช่วงนี้มันฝนตกคันจะกล้าน่ะบ่ยากดอกกล้าในพริกหาอันกระตุกนะขุดขี้ดินใส่แล้วมาตั้งอยู่ในพี่
บ่มีฮอดเม็ดมานะ
เอาในพริกอันเฮากินนั่นเด้แกะใส่เร็วๆ
พ่อเอเราปลูกเป็นคุ้มเป็นคุ้มมันชาวก็ปลูก
อืม เป็นขุมเราต้องหาแนวปกมันจังออก คันมีเฟืองหรือว่าอิหยังก็ได้เราเฮ็ดไปปกฮะซั้นเราก็เอาผ้าไปกวางเพราะว่าฝนมันตกแล้วมันถมขี้ดิน
โดย
<laughs> ปลูกใส่โพนโอ้ยได้กินเบิดปีเจ้า กินน้ำใช้โต้งอะน้ำฝนบ่
ไปซื้อ
อืมยันว่ายันว่ายามฝนสังกะสีก็ไหม้ซ้ำเฮ็ดหลังคาขึ้นนี่ได้กินน้ำเซยแล้ว
บ่สู้กินดอกมันเจ็บกระเพาะ
หึกินน้ำฝนเจ็บกระเพาะ
กระเพาะ โดย
โอ้ข้อยเด้อกินน้ำฝนอยู่ได้ข้อยน่ะ
โดย
คันหน้าฝนก็กินน้ำฝนเบิดปีแล้วบ่ได้ซื้อแล้วกินอยู่นาข้อย
กินก็เห็นแล้วแล้ว คดคู่คดคู่อยากกินนำเพิ่นโดย
เอาสั่งว่ากินน้ำฝนบ่
โดย
อืมข้อยว่ายามฝนนี่ข้อยกินน้ำฝนเด้ข้อยบ่ซื้อแล้วยามันแล้วเที่ยก็ต้มเอาลูกข้อยข้อยก็ต้มให้
โดย
เพราะว่าไข้แน่อยู่บ่หัวเดี๋ยวนี้
ไข้แล้ว
ไข้อยู่กินยาแล้วบ่
กินยาสองเม็ด โดย
กินยายังอะน่ะ
กินยาพารา
เออยาพาราเซาอยู่ไดแบบเจ้าปวดเด้มันปวดอันนี้
โดย
มันปวดใส่กันกินหือกินยาไปเดี๋ยวก็เซาดอกปวดหัวปวดนั่นก็ได้ของแน่เจ้าเจ็บแขวของมันสิพาให้เจ้าปวดนะของเจ้าบ่เจ็บแขวก็มันก็สิบ่ปวดดอกเจ็บแขวนี่เป็นตาตายคือหยังนี่แย่ขึ้นสมองปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันแย่ขึ้นสมองมันเจ็บ
โดย โดย มื้อนั้นมันเจ็บมันก็หักออก มันเป็นมันบิออกนะสะบุญ
หักแขวน่ะออก
โดย มัน มันบิออกเอง
โอ้มันบินออกเอง
โดย
อ๋อเบิ่งหาซะจ้ะอ๋อผู้อยู่ทางในผู้บ่เห็นดอกข่อยตามัว
โดย
<laughs> เพราะแก้มเจ้านี่นะมันไข่บ่อ๋อเจ็บแขวแล้วมันโนขึ้นมาเด้เนาะ
โดย
คือเว้าหั้นแหละหมู่ไปหาเห็ดก็บ่ได้ไปเจ็บแขวติ
โดย
<laughs> ป๊า
นอน พอเอไป ไปสากโทรศัพท์ก็ไปแล้วจ้ะคนเดียวบ่ไป นอน
หือเจ็บแขวมันบ่ม่วนเนาะเจ็บแขวบ่จ้องใส่กะมับโอ้ยจักสิแนวใด
โดย ไปยินเสียงปากหลายคนแฮ่งแต่แฮ่งจิ
อื
แฮ่งสะเนือนเนาะพี่ละ
ม สะเนือนฮอดกะมองพู้
โดย
โอ้ก็บาปก็บ่เจ็บพี่น้องเอ้ยเบิ่งซะเอาเงินให้ก่อนพอได้ไปซื้อยากินให้ก็จักนี่แหละเออบ่ได้ซื้อขนมมาต้อนประตูประตูบ่ได้บ่อยากขนมก็เลยว่าซื้อมาต้อนเด้อบัดนี้เอาเงินให้แม่ไว้ซื้อยากินก่อนนะ
โดย ขอบใจเด้อสาวบุญเด้อ
โดยอะไปซื้อยากินหรือสิซักยาก็ได้เนาะ
โดย
เพื่อเซาไข้เซาหนาวแล้วอย่าตากอย่าตากฝนหลายคือข่อยมาว่าตากฝนมา <laughs> เสียงนี่สามสี่มื้อนี่ยังคือเก่านี่
โดย โดย
แต่ก็บ่ได้เป็นหยังก็บ่ได้ไข้หักอยู่อยู่เสียงข่อยก็เปลี่ยนไปนะ
เสียง
ข่อยก็บ่ฮู้คือกันมันสิไป
เสียงมันแจด
เออจัก
แม่นร้อง แม่นร้องเพลงหลายบ่
เออ
<laughs>
<laughs> ใครนักร้องเพลงหลายก็ว่าอยากเป็นนักร้องร้องบ่ได้หรอกเสียงข่อยบ่ผ่าน
โดย
<laughs> เว้าหยอกพี่น้องเอ้ยเนาะมาเยี่ยมมายามแล้วข่อยก็บ่ได้มาหลายมื้อแล้ว
โดย
อืมทางแม่หนูคำสอนก็โอ้ไปเยี่ยมทางเฮือนสร้างเอแหน่เด้อเฮ็ดฮอดขั้นใดแล้วว่าซั่น
โดย
ก็เลยว่าโอ้ยยังเพิ่นยังรอไม้อยู่บ่จักว่ะก็เลยบ่ได้มา
รอท่าไมค์นำบ่าวจันบ่าวจันลูกเพิ่นก็บ่สำบาย
อื ม โอ้จั่งใดเลาก็มาบ่เกินมื้อนี้มื้ออื่นดอกว่าจันก็ได้
โดย
เพิ่นก็คาเวียกเพิ่นเลาก็ไปหลายที่หลายทาง เพิ่น
ลูกเมียเป็นเจ็บเป็นไข้ไผสิปะเนาะมันไผก็คือเดียวนะ
อืมแม่นปะบ่ได้เด้เทื่อลูกเฮ็ดเป็นแฮงกลางค่ำกลางคืนบ่จักความเฮ็ดไอ้
โดย
ซุมื้อนี่แฮงคนเป็นหยังก็ยามเซาเซายากซุมื้อนี่
โดย
บ่คือแต่คราวพ่อแม่แต่คราวแต่กี้ใดเป็นเล็กๆน้อยๆนี่กินยาก็เซาซุมื้อนี้อยากเซายาก
เซายากคันบ่ใช้เงินแล้วบ่ได้
โดยมีแต่ไปหาหมออย่างเดียวซุมื้อนี่จั่งเซาพี่น้องเอ้ยส่วนหลายกินยาจั่งสิเซาซุมื้อนี่
โดย
กินนะฮั่น
อืม
ยากมัน
ก็คือเฮือนซานอ่ะจั่งซั้นข้อยก็สิกลับได้สาวจ้อยเอ้ย
โดย โดย
ก็เซาไวๆเด้อ
สบายดี
โดยยังหมักม่วงสิเอาไปไสน่ะ
ให้สาวบุญ
โอ้สิให้ข้อยบ่เอ้าอาสาคันสิให้ก็สิเอาได้ท่วงเอาได้พี่น้อง
โดย โดย
<laughs> บ่เห็นเห็นหมักม่วงเพิ่นนะว่าเพิ่นสิเอาไปไส
บ่ต้นซื้อไว้ต้น
โอ
บ่จันนั่นแหละบ่จันบ่มายามมันหนาวแล้วซื้อใหม่
้ โอ้โดยโดยอ่ะขอบใจเด้อฉันเด้อ
สาวบุญมาให้สาวบุญ
โอ้โดยเดี๋ยวบัดจันทร์มาจังเอาใหม่อีกเนาะ
เอา โดย
โดยอ่ะข่อยก็สิกลับให้เจ้าเซาไวๆเด้อไปซื้อซื้อยากินซะเงินเอาให้กะพู้นแหละมื้อหน้าจึงสิมาแวะเยี่ยมใหม่
โดย โดย
ให้ดีให้เซาซะอยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย
โดย
เดินทางปลอดภัยเด้อสาวบุญเด้อ
โดยอ่ะไปแล้วพี่น้องเอ้ยเด้อขอไม้ข่อยนี่เด้อบัดนี้
โดย
<laughs> โดยนะอืมเอาไม้พี่น้องเอ้ยกลับเดินทางไกล <laughs> เด้อกลับกันเด้อเอเด้ออ่ะโดยเพิ่นกำลังช่วยเข้าพี่น้องเอ้ย
เอาเนื้ออาจารย์เด้อฝนบ่ตกงามดอกมื้อนี้สมบูรณ์เลย
โดยบ่ตกดอกตกก็สิแข้งรถบัดนี้
โอ้ยให้สมบูรณ์ร่ำรวย
โดย โดยโดยอ่ะกลับแล้ว
สบายดี
โดยอ่ะพี่น้องเอ้ยอ่ะก็มาแวะเยี่ยมยามทั้งครอบครัวไอเอหรือสาวจอยพี่น้องมามื้อนี้ก็เพิ่นบ่สบายปวดแขวปวดหัวพี่น้องเอ้ยใส่กันใช่ไหมมันอยู่ยากคนปวดแขวนี่เจ็บทรมานพี่น้องจังใดเฮาก็สิขอตัวกลับซะก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีและ เอฟ ซี ทุกคนเด้อที่ติดตามเฮาตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาขอบบุญขอบคุณในไลน์ให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งเบิดสุขุสุคนถ้าว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนลาไปแล้วพอกันในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องก็พูดละสิไปทางรถก่อนเป็นหยังเด้พระเอกน้อยคือนั่งกอซออยู่บัดนี้ว่าสิลาเมื่อเป็นหยังน้อหือคือนั่งค้ำค้างคักแท้น่ะ
ถ่ายคลิปป้าโดนๆพี่น้องเลย
ฮะ
ถ่ายคลิปเอ้ยจอยพวกโดนๆ
บ่ได้เป็นหยัง
ครับมาเบิ่งกันโอ้
ลืมเปิดไหม
ยลืมเปิดไมค์
<laughs>
แข่งกันด้อย
โอ้ยไปไปถ่ายไหมบักล่ะเดี๋ยว
อันอยากเข้าวัดเมิดเว้นยังบ่ซ้ำนี่
เมื่อยหิวข้าวยังบ่เมื่อยช้ำลืมเปิดไมค์บ่โอ้ยอ่ะสู้ๆบักล่ะไปถ่ายไมค์เด้อเดี๋ยวสิถ่าแล้วบัดนี้อ่ะไปแล้วสบายดี
แม่น สบายดีพี่น้อง
โดย